เจนนี่ได้หมด ตอบชัดเกิดอะไรขึ้น แม่โพสต์ไม่อยากมีชีวิตอยู่ ตอบชัดเกิดอะไรขึ้น แม่เกดโพสต์สะเทือนใจเจนนี่รัชนกเปิดใจกลางไลฟ์สดย้ำไม่ขอลงรายละเอียด ทำเอาแฟนๆของนักร้องสาวชื่อดังเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สะดุ้งกันทั้งโซเชียล เมื่อคุณแม่เกดคุณแม่ของเจนนี่ได้โพสต์ข้อความ สุดสะเทือนอารมณ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ถ้าติดต่อไม่ได้แสดงว่าไม่มีชีวิตอยู่ ทำเอาแฟนๆพากันตกอกตกใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่หลังจากนั้นไม่นานโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบออกไป ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นที่แม่เกดโพสต์ โดยเจนนี่กล่าวว่า ก็ตามที่แม่โพสต์นั่นแหละค่ะ แต่พี่ไม่สะดวกจะลงรายละเอียด และพี่ไม่อยากให้ใครมาถามพี่ด้วย เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ พี่ต้องตอบทุกครั้ง พี่ขอแค่ให้ทุกคนส่งคำถามที่เป็นพลังบวกก็พอ นอกจากนี้เจนนี่ยังเผยว่าช่วงนี้เธอแยกบ้านออกมาอยู่กับครอบครัวของตัวเอง จึงไม่ได้เจอแม่ทุกวัน แต่ก็พอทราบปัญหาบ้าง พร้อมย้ำว่าเธอเลือกที่จะให้กำลังใจและปล่อยวาง เพราะเคยพูดถึงปัญหาในครอบครัวแล้ว ส่งผลเสียมาก่อน ด้านแม่เกดก็ได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีนี้ว่า แม่เกดเจอร้อยเรื่องในปี 67 แต่ก็อดทนลุกขึ้นมาใช้ชีวิตทุกวัน แต่บางครั้งแม่เกดก็เครียดจนไม่อยากอยู่แล้ว แม้ครอบครัวจะเผชิญมรสุมหนัก แต่เจนนี่และแม่เกดต่างแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และความพยายามที่จะก้าวผ่านไปได้ งานนี้แฟนๆต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ พร้อมหวังว่าความรักในครอบครัวจะช่วยเยียวยาความทุกข์ในครั้งนี้